สนับสนุนโดย BLA พร้อมเกษียณจากกรุงเทพประกันชีวิต สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money ค่ะกับรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้อยู่กับเฟิร์นนะคะศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานทุกคนค่ะวันนี้เราจะมามั่งคั่งกันด้วยการวางแผนนะคะให้กับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะที่ตั้งใจที่จะเกษียณอายุนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการวางแผนไว้ในหลากหลายเป้าหมายด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนและร่วมพูดคุยพร้อมกันกับนักวางแผนการเงินของเราค่ะคุณถาวรจวนรมณีสวัสดีค่ะคุณถาวรค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้มาวางแผนให้กับคุณหมอ
ครับยินดีครับ
นะคะซึ่งถือว่าส่งเคสเข้ามาจากทางบ้านนะคะเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณหมอมีรายละเอียดอะไรมาให้เราบ้างนะคะเบื้องต้นคุณหมอบอกนะคะว่าเป็นเพศหญิงนะคะแล้วก็สารภาพคือโสดและไม่คิดจะมีลูกนะคะปัจจุบันอายุ
ครับ ครับ
32 ปีค่ะคุณผู้ชมโดยมีรายได้จากการเป็นคุณหมอนะคะอยู่ที่ 200,000 บาทต่อเดือนค่ะเพิ่งเริ่มทำงานจริงจังมา 6 เดือนนะคะแล้วก็คาดว่าจะมีรายได้เพิ่มจากการทำงานปีละ 5-10% ค่ะส่วนรายจ่ายก็แจกแจงมานะคะทั้งรายจ่ายต่อเดือน 20,000 บาทผ่อนบ้านอีกประมาณ 38,000 บาทประกันชีวิตนะคะ 40,000 บาทต่อปีนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เดือนละ 20,000 บาทรวมถึงมีประกันสังคมด้วยส่วนสินทรัพย์ที่มีอยู่นะคะก็คือบ้านราคาประมาณ10 ล้านบาทค่ะผ่อนอยู่นะคะแล้วก็เหลือเงินที่เป็นหนี้อยู่ 2,300,000 บาทรถยนต์1คันผ่อนหมดแล้วนะคะส่วนพอร์ตหุ้นในประเทศนั้นมีต้นทุน1ล้านบาทกำไรประมาณ 15% รวมถึงเพิ่มเงินลงทุนในพอร์ตเดือนละ 20,000 บาทด้วยสำหรับหุ้นต่างประเทศนะคะก็มีต้นทุนอยู่ที่ 700,000 บาทด้วยกันกำไรอยู่ที่ 10% ค่ะเงินสดมีอยู่ 100,000 บาทนะคะซึ่งมีเป้าหมายทางการเงินที่อยากจะปรึกษานักวางแผนการเงิน4เป้าหมายค่ะเป้าหมายแรกนะคะบอกว่าอยากจะเก็บเงินนะคะเปิดคลินิกงบอยู่ที่2ล้านบาทตอนอายุ35ปีคือ3ปีข้างหน้านี้นอกเหนือจากนั้นค่ะอยากจะซื้อคอนโดมิเนียมย่านชิดลมนะคะราคา12ล้านบาทเพื่อการลงทุนค่ะโดยจะเริ่มผ่อนปี 2015 นะคะคาดว่าจะให้เช่าได้เดือนละ 40,000 ถึง 50,000 บาทและอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศทุกปีค่ะโดยมีเงินค่าท่องเที่ยวอยู่ที่1ล้านบาทต่อปีนะคะ ส่วนเป้าหมายเกษียณอายุค่ะบอกว่าอยากจะเกษียณตอนอายุ 55 ปี มีเงินใช้เดือนละ 40,000 บาท จนถึงอายุ 95 ปีนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าตั้งใจที่จะมีอายุที่ค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการแพทย์อยู่แล้วด้วย ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ยากสำหรับเป้าหมายในการที่จะมีอายุถึง 95 ปีนะคะถามคุณถาวรก่อนค่ะ เห็นรายละเอียดแบบนี้เบื้องต้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ เคสอันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกคุณเฟิร์นอย่างนี้ว่า มันจะเป็นเคสที่เกิดขึ้นเยอะมากเลยในสังคมปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะเกิดขึ้นกับคนโสดที่มีรายได้ดีนะฮะครับ
ค่ะ เยอะค่ะ
ว่าคนเหล่านี้เนี่ยมักจะมีเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยจำนวนมาก
อืม
เขาคิดจะทำอะไรสั้นๆเนี่ยในช่วงระยะเวลา 3-5 ปีเนี่ยเยอะมากเลย
อือหือ
นะฮะแล้วก็จะมีเป้าหมายระยะยาวอยู่อันเดียวคือเกษียณอายุ
เกษียณ
แต่มักจะไม่ค่อยมีเป้าหมายระยะกลางเท่าไหร่
เช่นอะไรคะเป้าหมายระยะกลาง
เป้าหมายระยะกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่เขาเองเขาอาจจะมองไว้เพื่อที่จะ ลงทุนในระยะที่ยาวกว่าการเปิดคลินิกอย่างกรณีนี้ 3 ปีใช่ไหมืฮะหรือว่าเป็นการเป้าหมายเพื่อที่จะซื้อ
อ ม
ทรัพย์สิน
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับในระยะ
อืมอืม
5 ปี 15 ปี 10 ปี 15 ปี
อื ม
10 ปีเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะมีสั้นกับยาวไปเลยที่คุณถาวรบอก
ใช่ใช่ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ถือว่าดีไม่ดีหรือควรปรับยังไงคะคุณถาวร
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในสถานการณ์นี้เนี่ยก็คือในสถานการณ์ของคุณหมอคนนี้เลยนะครับการที่คนเราเองเนี่ยมีรายได้อยู่จำกัดจำนวนหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อเรามีเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยหลายๆเป้าหมายเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันแน่นอนเป้าหมายต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องดึง
ค่ะ อือฮึ
resource หรือว่าเงินจากรายได้ที่เขามีอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นไม่มากนักเนี่ยเพราะฉะนั้นการจัดสรร
ค่ะ
รายได้ที่เขามีอยู่เนี่ยเพื่อจะบรรลุเป้าหมายแต่ละอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องทำอย่างรอบคอบนะฮะแล้วก็ต้องทำอย่างรัดกุมทีเดียว
อื ม อือฮึ
นะครับ
ค่ะซึ่งท่านนี้เองนะคะก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะในแง่ของการดำเนินงานที่เขาอยากจะทำทั้งเรื่องของคอนโดมิเนียมเองนะคะแล้วก็เรื่องของเป้าหมายเกษียณด้วยงั้นเรามาดูกันก่อนว่าเบื้องต้นเลยลำดับแรกเราต้องตรวจสอบอะไรก่อนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเงินของเขาอะค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นจากที่เราดูตรงนี้นะฮะว่าในแง่ของทรัพย์สินเขาเองเนี่ยก็โอเคอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแต่คราวนี้เนี่ยในแง่ของสิ่งที่สำคัญเนี่ยคืองบกระแสเงินสดของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเองเนี่ยผมได้ทำการประเมินประมาณงบกระแสเงินสดของเขาเนี่ยไป10
อือฮึ อืมค่ะ
ปี
อือฮึ
นะครับแต่ในสไลด์ตรงนี้เนี่ยเราจะโชว์เพียงแค่7ปีเท่านั้นถึงปี
ค่ะ อ่าฮะ
2563นะครับโดยใช้สมมติฐานว่าอยู่ที่เงินเฟ้อเนี่ยปีละ 3.5%
ค่ะ
นะครับแล้วก็อัตราเพิ่มขึ้นของรายได้ในส่วนที่เป็นรายได้จากการทำงานของเขานะฮะ
อือฮึ
5% ต่อปี
อืม
นะครับแล้วก็จะมีรายได้ที่จะมาจากค่าเช่าคอนโดมิเนียมบางส่วนด้วย
ค่ะ
นะครับจะเห็นได้ว่างบกระแสเงินสดของเขาเนี่ย ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะมีกระแสเงินสดสุทธิเนี่ยเหลือเป็นหลักล้านทีเดียว
อืมต่อปีใช่ไหมคะอืม
นะครับ ต่อปีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาจัดสรรละนะฮะว่าจะสามารถที่จะเอามาใช้ในแต่ละเป้าหมายของเขาอย่างไรบ้าง
ได้เลยค่ะงั้นเรามาเริ่มดูทีละเป้าหมายเป้าหมายแรกก่อนนะคะกับการเปิดคลินิกค่ะโดยมีเงินทุนประมาณ2ล้านบาทนะคะแล้วก็เขาให้กรอบระยะเวลาไว้ว่าตอนอายุ35คือ3ปีนับจากนี้ไปเป็นไปได้ไหมคะคุณถาวร
นะครับ ครับ ครับ ครับก็ต้องบอกว่าการลงทุนในลักษณะแบบนี้เนี่ยซึ่งใช้ระยะเวลาสั้นมากนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
3-5 ปีนี้เนี่ยไม่เหมาะเลยในการที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมมันสั้นไปใช่ไหมคะ
สั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อที่จะให้มีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้แน่นอนนะฮะเขาควรที่จะใช้เงินนะฮะที่มาจาก
อืม ค่ะ
กระแสเงินสดสุทธิของเขานะฮะในแต่ละเดือนในแต่ละปี
อืม
ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ
อือหือ
นะฮะอย่างเช่นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นหรือระยะปานกลางนะฮะที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยประมาณ
ค่ะ
3.2% ต่อปี
อื
นะครับ
ม
แล้วก็เงินที่เขาได้รับ เงินกระแสเงินสดสุทธิที่เขาได้รับมาแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทยอยลงทุนไปได้เรื่อย
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลา4ปีนี้
อ๋อ
นะครับโดยที่ปีสุดท้ายเนี่ยเขาจะลงทุนเพียงปีละ 200,000 บาท
ค่ะ
เท่านั้นเองนะฮะ
นั่นแปลว่าเขาทำได้ตามเป้าหมาย
ครับ
โดยใช้เพียงกระแสเงินสดสุทธิในแต่ละปีที่คุณถาวรประมาณการมาให้แล้ว
ครับครับก็คือ
อืม
800,000 บาทในปีแรก 400,000 บาทในปีที่2 500,000 บาทในปีที่3แล้วก็เงินก้อนสุดท้ายคือ 200,000 บาทในปีที่ 4นะครับ
ค่ะ แปลว่าในปีแรกเขาอาจจะยังไม่ได้ใช้เงินก้อนที่เป็นกระแสเงินสดสุทธิไปทำอย่างอื่นเลยนอกจากเป้าหมายนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกผ่านฉลุยนะคะมาดูเป้าหมายต่อไปนะคะการซื้อคอนโดมิเนียมย่านชิดลมค่ะบอกว่าราคาประมาณ12ล้านบาทค่ะแล้วก็มองว่าอยากจะซื้อเพื่อลงทุนแล้วก็เริ่มผ่อนในปี2015ปีหน้าแล้ว
อ๋อยัง ใช่ครับ ครับ ครับ ครับคราวนี้เนี่ยพอเราเริ่มต้นเนี่ยที่จะเข้าสู่โหมดของการที่จะใช้เงินก้อน
อือฮึ
นะภาระที่เราจะต้องผูกพันเราไปนะฮะผมอยากที่จะให้เขาเนี่ยให้คุณหมอท่านนี้เนี่ยนะฮะเริ่มต้นนะฮะ จัดสรรสำรองเงินเผื่อฉุกเฉินเอาไว้ให้เพียงพอซะก่อนเพราะณวันนี้เนี่ยคุณหมอเองมีเงินสดอยู่แค่
อืม ค่ะ
100,000 บาทนะครับผมแนะนำว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะควรที่จะมีเงินเผื่อฉุกเฉินเอาไว้3เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนของคุณหมอนะฮะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
300,000 บาท
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณหมอเนี่ยการเงินสำรองฉุกเฉินไปแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณหมอจะต้องปรับ นะฮะในพอร์ตการลงทุนของคุณหมอก็คือว่าปัจจุบันนี้คุณหมอลงทุนในพอร์ตหุ้นเดือนละ
ค่ะ
20,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นก็จะต้องปรับนะฮะ มากน้อยขึ้นอยู่กับรายได้ที่จะเข้ามาจากค่าเช่าคอนโด
อื
นะฮะตรงนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งจะต้องดูตามสถานการณ์ละว่าในสถานการณ์จริงคุณหมอจะมีกระแสเงินสดเหลือมากน้อยแค่ไหนในการที่จะไปลงทุนในพอร์ตหุ้นต่อเนื่องไป
ม ค่ะ อื
นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนะฮะจากสมมติฐานที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ยในช่วง2ปีแรกเนี่ยคุณหมออาจจะต้องหยุดลงทุนในพอร์ตหุ้นตรงนั้นไปก่อน
ม ค่ะ เดือนละ20,000ที่บอก
เดือนละ 20,000 ใช่ครับ
เอาไปทำอะไรอะคะเงินก้อนนั้น
เงินก้อนนั้นเนี่ยก็จะต้องลงทุน ผมเองเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณหมอ ลงทุนใน LTF หรือ RMF
อืมค่ะ
มากกว่าที่จะเอาไปลงทุนในพอร์ตหุ้น
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าอย่างที่คุณเฟิร์นทราบนะฮะการลงทุนในสินทรัพย์ LTF RMF เนี่ยคุณหมอจะได้ประโยชน์ถึง2ต่อทั้งในเรื่องของการลดหย่อนภาษีแล้วก็เป็นทรัพย์สินในการลงทุนระยะยาวที่เหมาะสมมากๆด้วย
ใช่ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วในแง่ของการซื้อคอนโดล่ะคะที่บอกมีต้นทุนอยู่ที่12ล้านบาทคุณหมอจะนำเงินก้อนไหนมาใช้ดีคะคุณถาวร
ครับ ครับก็ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ถ้าดูจากงบกระแสเงินสดที่เราได้ดูกันไปนะฮะ ในสไลด์ที่แล้วนะฮะเราจะเห็นว่า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปซึ่งเป็นปีที่คุณหมอเองตั้งใจจะเริ่มผ่อนคอนโด
อืม ค่ะ
นะครับคุณหมอจะมีกระแสเงินสดสุทธิเพียงพอในการที่จะผ่อนคอนโดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าคุณหมอผ่อนคอนโดแล้วนะครับกระแสเงินสดสุทธิที่ปรับปรุงใหม่นะฮะจะเป็นไปตามที่สไลด์ที่ผมทำขึ้นมาตอนนี้นะฮะว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีเงินกระแสเงินสดสุทธิน้อยลงนะฮะแต่ก็ยังเพียงพอในการที่จะผ่อนคอนโดในแต่ละปีได้อยู่
อือหือ อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ของเป้าหมายเพื่อซื้อคอนโดเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะให้ปรับในแง่ของพอร์ตการลงทุนในหุ้น
ครับ ครับ
ให้นำเงิน 20,000 บาทต่อเดือนไปลงทุนใน LTF หรือ RMF เพิ่มเติมดีกว่าด้วยนะคะเพื่อจะได้ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีควบคู่กันไป
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าหลังปี 2559 นะคะเรื่องของ
ครับ
LTF ไม่ได้ต่อแล้วสมมุตินะคะว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามติล่าสุดยังไม่ได้ออกมาแต่อย่างใดนำเงินที่ควรจะลงทุนใน
ครับ
LTF ไปลงทุนที่ไหนดีคะคุณถาวร
ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอเองเนี่ย คุ้นเคยกับการลงทุนในพอร์ตหุ้น
อือหือ
ก็สามารถที่จะกลับมาลงทุนในพอร์ตหุ้นต่อเนื่องได้
ได้เหมือนกัน
นะฮะหรือว่าจะเป็นกองทุนหุ้นก็ได้ตามความถนัดและความชอบของแต่ละบุคคล
ค่ะเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนในพอร์ตหุ้นจะเพิ่มจะลดขึ้นอยู่กับรายได้จากค่าเช่าคอนโดมิเนียมด้วยเหมือนกัน
นะครับ ใช่
นะคะ
ครับ
นั่นคือเป้าหมายที่2ค่ะมาดูเป้าหมายที่3นะคะเพื่อท่องเที่ยวในต่างประเทศค่ะอยากจะเที่ยวทุกปีเลยค่ะคุณถาวร
ครับ ครับ ผมเข้าใจความรู้สึกนะโดยเฉพาะของคนโสดนะว่า
ใช่ค่ะ
อยากที่จะใช้เงินที่หามาได้เพื่อการท่องเที่ยวเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูว่า
ท่องเที่ยว อือฮึ
จากกระแสเงินสดสุทธินะครับที่คุณหมอมีอยู่ในแต่ละปีนะครับ
ค่ะ
ผมประมาณว่า ถ้าเกิดว่าเงินกระแสเงินสดสุทธิตรงนี้เนี่ยเก็บรวบรวมไปเรื่อยๆนะฮะ
อือฮึ
ในภายในปี 2561นะฮะก็คืออีก
ค่ะ
5 ปีข้างหน้านะฮะคุณหมอก็น่าที่จะมีเงินเพียงพอนะฮะที่จะใช้ในการท่องเที่ยวปีละ 1 ล้านบาท
อืม
แล้วก็ สามารถที่จะท่องเที่ยวปีละ 1 ล้านบาท
ทุกปี
ต่อเนื่องไปทุกๆปีเช่นเดียวกัน
อันนั้นคือตัดเรื่องของการผ่อนคอนโดมิเนียมไปแล้วด้วยใช่ไหมคะคุณถาวรอ๋อเป็นกระแสเงินสดสุทธิแล้วที่เหลือจริงๆ
ใช่ครับ ใช่
แล้ว 2-3ปีแรกอะ
ที่เหลือจากการ ที่ ก็ต้อง อาจจะต้องเที่ยวภายในประเทศไปก่อนไหมฮะคุณเฟิร์น
อ่า หรือไม่ก็เที่ยวต่างประเทศใกล้ๆหน่อย
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคะจะได้เพื่อเอาไว้ใน3ปี4ปีข้างหน้า
ใช่ใช่ ครับเพราะผมมองว่าอย่างนี้คุณเฟิร์น จากในเป้าหมายที่คุณหมอมีอยู่ในเป้าหมายระยะสั้นทั้ง3เป้าหมายนะฮะผมมองว่าเป้าหมายเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยคงจะจัดอยู่ในอันดับความสำคัญที่ท้ายที่สุด
ค่ะ อือฮึ อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินกระแสเงินสดสุทธิที่คุณหมอมีอยู่ก็ควรที่จะจัดสรรไปใช้เพื่อเป้าหมายที่1คือคลินิกและเป้าหมายที่2คือซื้อคอนโด
ก่อน
ก่อนนะครับ
ฮะแล้วก็ถ้าได้ดอกผลจากการลงทุนจากการนำเงินที่ได้จากค่าเช่าไปลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ค่อยนำมาไปท่องเที่ยวเพิ่มก็ได้เหมือนกันในอนาคตนะคะมาดูเป้าหมายที่สำคัญที่สุดดีกว่าเรื่องของเกษียณอายุค่ะคุณหมอบอกว่าอยากจะเกษียณอายุตอน55ปีนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเดือนละ
ใช่ใช่ครับ ครับ
40,000 บาทและอายุไขน่าจะประมาณไว้ที่95ปีค่ะคุณถาวรต้องใช้เงินแค่ไหนกันคะ
ครับก็ถ้าเกิดว่าเราดูว่าจากมูลค่าปัจจุบันนะฮะของเงิน
อืม
40,000 บาท หรือว่า 480,000 บาทต่อปีนะฮะ
อือหือ
บวกเงินเฟ้อ 3.5% เข้าไปนะฮะณปีที่คุณหมอเกษียณอายุตอนอายุ 55 เนี่ยปีนั้นเนี่ยจะต้องใช้เงินปีละ 1 ล้านบาท
อื
นะครับ
ม
บวกกับอายุไขที่ 95 ปี และเงินสะสมที่หาไว้ได้เนี่ยเพื่อการเกษียณอายุเนี่ยสามารถที่จะหาผลตอบแทนที่ 5% ต่อปี นั่นก็หมายความว่าคุณหมอเองจะต้องมีเงินทุนเพื่อการเกษียณอายุเนี่ยประมาณ 32.4 ล้านบาท
อืมไม่น้อยเหมือนกัน
นะ ครับไม่น้อยเลยนะครับ
ทำยังไงดีล่ะคะคุณถาวร
คราวนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าคุณหมอจะลงทุนยังไง
ใช่ค่ะ
นะเพื่อจะให้ได้เงิน
32 ล้านเกือบเกือบ33ล้านเหมือนกันนะ
32 ล้านบาทนะครับ ครับในระยะเวลา 23 ปีนะครับผมเองเนี่ยผม
อือฮึ
ได้ลองจัดพอร์ตการลงทุนให้คุณหมอนะครับว่าในช่วงแรกนะครับประมาณ
อือฮึ
17 ปีแรกนะครับคุณหมอสามารถที่จะลงทุนนะครับในพอร์ตการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงได้นะครับที่ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ
อืม
9.7% นะฮะก็คือลงทุนในหุ้นประมาณ 80% ลงทุนในตราสารหนี้ประมาณ 20% และหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ค่อยๆปรับความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนลงเมื่อเข้าใกล้เกษียณอายุ
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็ลงมาเป็นหุ้นสัก 40%
อือฮึ
นะฮะตราสารหนี้ประมาณสัก หุ้นสัก 60% ตราสารหนี้สัก
ค่ะ
40% นะครับที่ผลตอบแทนประมาณ 8.2% นะครับเพราะฉะนั้นด้วย อัตราผลตอบแทนในลักษณะนี้นะครับ เงินลงทุนตั้งต้นที่คุณหมอปัจจุบันนี้มีอยู่แล้วประมาณ
มีอยู่แล้ว
1.9 ล้านบาทนะครับ
ค่ะอันนี้รวมทั้งสินทรัพย์ในและต่างประเทศเลยที่มีอยู่ณปัจจุบัน
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
บวกกับเงินลงทุนใหม่นะฮะที่คุณหมอจะเอามาเพิ่มเติม
อือฮึ
นะฮะเริ่มตั้งแต่อายุ 34 ก็คืออีก 2 ปีข้างหน้าไปจนกระทั่งอายุ
ค่ะ
55 ปีละ 260,000 นะคืรับคุณหมอก็จะมีเงิน
อือฮะ อ ม
32.8 ล้านณอายุ 55ซึ่งจะเพียงพอครับสำหรับการเกษียณอายุอย่างสบายเลย
เกินเป้าหมายเลย และหลังจากเกษียณล่ะคะคุณหมอจะนำเงินนี้อย่างไรดีค่อยๆทยอยออกมาใช้เก็บในสินทรัพย์ปลอดภัยเลยดีไหมหรือให้มันทำงานต่อเนื่องไปได้คะคุณถาวร
คือต้องบอกอย่างนี้อย่างสมมติฐานที่ผมตั้งอันนี้นะฮะก็คือว่าหลังจากปีเกษียณอายุแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอยังคงต้องลงทุนต่อนะฮะเพื่อจะให้ได้ผลอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยประมาณ
อืม
5% ต่อปีนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นพอร์ตการลงทุนซึ่งมีความเสี่ยงเนี่ยประมาณต่ำถึงปานกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอามาฝากแบงค์เลยนะคุณเฟิร์นเพราะถ้าเกิดว่าคุณหมอเลือกที่จะเอามาฝากแบงค์
อ่าฮะต่ำไป <laughs> อ่าฮะ
นะฮะ ต้องใช้เงินทุนทำการเกษียณมากกว่านี้ครับ
มากกว่านี้เพราะฉะนั้น 5% ในแง่ของการลงทุนของคุณหมอน่าจะทำได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณหมอเองก็มีความถนัดในแง่ของการลงทุนในหุ้นอยู่แล้วตั้งแต่วันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แนะนำเพิ่มเติมทิ้งท้ายให้กับคุณหมอท่านนี้นิดนึงค่ะคุณถาวร
ครับ ก็สไลด์ถัดไปนะฮะก็จะเป็น สัดส่วนของการลงทุนนะครับตามอายุนะครับซึ่งอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะฮะมาในช่วงต้นเนี่ยคุณหมอลงทุนในความพอร์ตที่ความเสี่ยงสูงได้นะครับแล้วก็ปรับพอร์ตลง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะเป็นความเสี่ยงปานกลางในช่วงที่ใกล้เกษียณอายุนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่อยากจะให้เป็นข้อสังเกตในกรณีของคุณหมอ
อือฮึ
นะครับว่าเมื่อถ้าเราตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปที่คุณหมอเริ่มลงทุนใน คอนโดเพื่อ
ค่ะ
โดยที่จะเอาค่าเช่าเนี่ยเป็นรายได้นะครับเราจะเห็นได้ว่า สัดส่วนของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนของคุณหมอใน 100% เนี่ยมันจะเป็นคอนโดถึง 86%
อื
นะฮะโดยที่เป็นหุ้นในประเทศหรือต่างประเทศรวมกันเนี่ยแค่
ม ค่ะ
14% เท่านั้นเอง
ถือว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ของพอร์ตเลย
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้คุณหมอระมัดระวังและตระหนักถึงสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความเสี่ยงจากการลงทุนกระจุกตัว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ทรัพย์สินลงทุนคุณหมอเนี่ย 86% คือส่วนใหญ่เลยมาจากคอนโดมิเนียม
ค่ะ
แล้วก็เป็นคอนโดมิเนียมแค่ unit เดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอนโดมิเนียมกับการเช่าคอนโดมิเนียมตัว
อืมอืม
unit นั้นก็จะมีผลกระทบรุนแรงกับพอร์ตการลงทุนของคุณหมอทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการลงทุนลักษณะนี้นะฮะผมเองเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะฮะว่า
อืม
จากนี้ไปสำหรับการลงทุนใหม่ๆหรือถ้าเมื่อมีโอกาสที่จะปรับพอร์ตการลงทุนนะฮะอยากที่จะให้คุณหมอเนี่ยหาทางกระจายการลงทุนนะครับทั้งภายในกลุ่มสินทรัพย์เดียวกันนะฮะหรือกระจายการลงทุนข้ามกลุ่มสินทรัพย์นะฮะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้ลง
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะอือฮะ
นะครับ ในประเด็นที่2นะฮะที่อยากจะให้คุณหมอได้ ลองพิจารณาดูนะฮะก็คือแหล่งที่มาของรายได้
อือหือ
นะฮะจะเห็นว่าแหล่งที่มาของรายได้ 85% ก็ยังมาจากการทำงานประจำของคุณหมอเองนะฮะ
ค่ะ
รายได้จากคอนโดเนี่ยจะอยู่ที่ 15% นั่นก็หมายความว่าอะไรนั่นก็หมายความว่าคุณหมอเองเนี่ยจะเป็นตัวจักรกลสำคัญมากเลย
อือหือ
นะฮะในการที่จะหารายได้นะฮะต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนถึงอายุ 55 นะครับ
อืมเป็น active income
เป็น active income เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ไหมคะ
สิ่งที่คุณหมอจะต้อง จัดเตรียมนะฮะ ก็คือในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงความคุ้มครองที่จะให้ความมั่นใจคุณหมอเองนะฮะว่าคุณหมอจะมีความสามารถในการที่จะหารายได้เช่นนี้ต่อเนื่องไป
อืม จนถึงเกษียณ
เรื่อยๆจนถึงเกษียณอายุนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะคุณหมอ
ครับ นอกจากดูแลสุขภาพที่ดีนะฮะสิ่งที่สามารถที่จะใช้เป็นตัวช่วยได้
อืม ก็คือ
นะฮะก็คือการ
ทำประกัน
ทำการประกัน
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นประกันโรคร้ายแรงหรือประกันทุพพลภาพ
ค่ะ
นะฮะสิ่งเหล่านี้ก็จะปิดความเสี่ยงในเรื่องของการที่เราจะหารายได้การขาดช่วงของรายได้ที่จะเข้ามา
อืม สั้นๆตรงนี้ค่ะแนะนำทิ้งท้ายนะคะสำหรับข้อควรระวังเป็นคอชั่นให้กับคุณหมอนิดนึงค่ะคุณถาวร
ครับก็นอกเหนือจากที่เราได้พูดกันไปแล้วตะกี้นี้นะฮะว่า
อืม
LTF IMF นะฮะ เป็นเครื่องมือที่ดีนะที่จะเอามาประกอบ ในพอร์ตการลงทุนระยะยาวนะฮะเพราะเราจะได้ผลประโยชน์2ด้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสิ่งสุดท้ายที่จะฝากคุณหมอไว้นะก็คือการประมาณรายจ่ายสำหรับการเกษียณอายุนะครับซึ่งแน่นอนว่า
อืม
หลายคนจะประเมินไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงและนั่นคือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้หลายๆคนมีเงินพอไม่เพียงพอที่จะใช้ในวัยเกษียณนะครับเพราะว่าเมื่อถึงอายุเกษียณอายุเมื่อถึงเวลาที่เกษียณอายุเนี่ยมันจะมีรายจ่ายหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายการดูแลสุขภาพนะฮะการรักษาพยาบาลหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะหรือว่าการดูแลทรัพย์สินหรือภาระอื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยผมอยากให้คุณหมอลองประเมินดูนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงิน
อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ
40,000 บาทเนี่ย
เพียงพอหรือเปล่า
อาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับการเกษียณอายุ
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วค่อยปรับอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเผื่อชวนคุณถาวรมาช่วยดูเรื่องของการวางแผนการเงินให้กับคุณหมอเพิ่มเติมนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะ
ครับ ครับยินดีครับครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยคุณหมอท่านนี้ทำได้ทุกเป้าหมายนะคะแต่ว่าก็มีสิ่งที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฝากไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราจะส่งกลับไปให้คุณหมออย่างแน่นอนนะคะส่วนใครอยากวางแผนการเงินแบบนี้อย่าลืมส่งข้อมูลของคุณเข้ามาที่รายการของเรานะคะ โดยส่งเข้ามา 2 ข้อมูลหลักๆ ข้อมูลส่วนบุคคล รายได้รายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินความเสี่ยงที่รับได้จากการลงทุนนะคะ รวมถึงเรื่องของเป้าหมายทางการเงิน ส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นเองค่ะ sirathaya@set.or.th แล้วรอทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับคุณถาวรจวนรมณีนะคะ นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา Smart Planning กันนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนนะคะ หลายคนชอบไปโฟกัสถึงเรื่องของผลตอบแทนนะคะ ว่าการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้ ประเภทนู้นนะคะจะได้ผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหน แต่ความจริงแล้วค่ะหนึ่งเรื่องที่มาพร้อมกับเรื่องของผลตอบแทนก็คือเรื่องของโอกาสในการขาดทุนนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าหลุมดำของการลงทุนที่ทำให้เรามีโอกาสขาดทุนได้เป็นอย่างไรกับคุณกฤษเศรษฐนันท์ในช่วงนี้ Smart Planning ค่ะ
Smart Planning ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ชื่อว่าหลุมดำของการลงทุนนะครับแรงดึงดูดสู่การขาดทุนนะครับสำหรับนักลงทุนนั้นนะครับเมื่อลงทุนในหลักทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว สมมุติว่ามีผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเป็น 10% นะครับหรือว่า ลงทุนต่อไปก็มีผลตอบแทนที่ลดลงนะครับคือขาดทุนนั่นเอง 10% เนี่ยหรือจะเป็นในทางกลับกันนะครับขาดทุนก่อน 10% หรือเพิ่มขึ้น 10% เนี่ยนักลงทุนจะประสบการขาดทุนเสมอนะครับมันเป็นไปตามหลักคณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นกรณีที่1หากลงทุนแล้วนะครับถ้าได้กำไรก่อน 10% นะครับจากนั้นขาดทุน 10% แปลว่าถ้าเราเริ่มลงทุนที่100บาทนะครับเมื่อกำไร 10% จะทำให้เงินลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น110บาทนะครับแต่พอขาดทุน 10% เงินลงทุนก็จะเหลือ99บาทคือขาดทุน1บาทนะครับหรือในกรณีทางกลับกันนะครับหากลงทุนแล้วขาดทุนก่อน 10% นะครับจากนั้นก็กำไรขึ้นมาเป็น 10% นะครับถ้าเริ่มลงทุน100บาทนะครับขาดทุน 10% ก็ทำให้เงินลงทุนเหลือ90บาทนะครับและเมื่อกำไร 10% เงินลงทุนก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น99บาทก็ขาดทุน1บาทเหมือนกันนะครับนี่คือตามหลักคณิตศาสตร์นะครับจะทำให้ หากท่านลงทุนในหลักทรัพย์ใดหลักทรัพย์หนึ่งนะครับเมื่อมีผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นแล้วลงไปอัตราที่เท่ากันนะครับและอาจจะทำเป็นจำนวนรอบได้เท่ากันนะครับยกตัวอย่างสำหรับนักเก็งกำไรนะครับท่านจะประสบการขาดทุนนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่หากท่านจะกำไรในการลงทุนท่านจะต้องพยายามทำผลตอบแทนให้อยู่ในด้าน บวกมากกว่าด้านลบเสมอนะครับสรุปผลสรุปก็คือหากลงทุนแล้วถ้ากำไรคิดเป็นผลตอบแทนมากกว่าการขาดทุนท่านก็จะได้กำไรนะครับแต่ถ้าหากลงทุนแล้วกำไรเป็นคิดเป็นผลตอบแทนแล้วเท่ากับการขาดทุนหรือน้อยกว่าการขาดทุนท่านก็จะประสบกับการขาดทุนนะครับดังนั้นการลงทุนแต่ละครั้งนะครับการศึกษาการเข้าใจในหลักทรัพย์นะครับที่เราลงทุนนะครับหรือหลักการในการลงทุนการบริหารความเสี่ยงเป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านต้องศึกษาควรจะมีการศึกษาให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นนะครับหรืออาจจะให้มีคนที่มีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูแลนะครับพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนมากขึ้นครับ
นั่นก็เป็นหลักทางคณิตศาสตร์นะคะที่เราควรเรียนรู้ไว้เกี่ยวกับเรื่องของโอกาสในการขาดทุน ซึ่งเป็นหลุมดำการลงทุนที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องกลับไปสู่การลงทุนอย่างมีสติ แล้วก็มีความรู้ในสิ่งที่ลงทุนนะคะ นั่นก็คือพื้นฐานของสิ่งที่เราเข้าไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆ ก็ตามค่ะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันสำหรับรายการ Smart Money ประจำวันนี้นะคะ ส่วนตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ พูดคุยกันได้ที่ Facebook เหมือนเดิมเลยค่ะ Smart Money _Money Channel ส่วน Smart Quote วันนี้นะคะเอาใจสาวกแฟชั่นค่ะ เพราะว่าเป็น quote จาก Yves Saint Laurent นะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นฝรั่งเศสรอติดตามได้ท้ายรายการเฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
The most beautiful makeup of a woman is passion, but cosmetics are easier to buy.
เครื่องประทินโฉมที่ทำให้ผู้หญิงสวยที่สุดคือพลังความปรารถนา เพียงแต่เครื่องสำอางมันหาซื้อง่ายกว่า อีฟ แซงโลรอง